ครับ
ก็ตัวนี้ผมเดานะ น่าจะมีแบบ140,000 150,000 โดยประมาณครับผมว่าก็น่าจะมีหลักแบบ200,000ขึ้นไปนะครับ
โดยประมาณนะโดยประมาณนะ โอ้แบบ
ตู้เก่งผมใช้บ่อยๆ
ตัวเก่งใช้ไหวก็ AC 20 Morgan
ตู้นี้คลาสสิกมาก ผมผูกพันมากครับแกน เพราะว่าสมัยเล่นคอนเสิร์ตแบบแรก
จะเจอตลอด
ๆเลย สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้นะ ผมจะพาทุกคนมาเปิดกรุกีตาร์ต้องบอกเลยว่ากีตาร์และอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยราคาหลักล้านเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้ผมมาคุมร้องนะ ก็เป็นโปรเจกต์เพลงที่ผม produce นะครับ แล้วก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะครับ ชื่อว่าเรื่องทีสิทธิ์อมตะพันสยองนะครับ ซึ่งก็น่าจะฉายแบบสิ้นปีหรือว่าช่วงต้นปีหน้าเนี่ยแหละ ยังไงนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วย แล้ววันนี้คือผมมาเช้ามาก ตอนนี้จริงๆมันโคตรจะไม่ใช่เวลาสำหรับแบบนักดนตรีเลยนะ 11 โมงอะแต่ว่าก็ต้องมาเตรียมตัวนะครับ แล้วก็มาล่วงหน้าเกินไปนะ เวลาเหลือ เดี๋ยวเรามาเปิดกรุกัน แล้วต้องบอกว่ากีตาร์ที่นี่ทุกตัวนะครับ ก็เป็นกีตาร์ของทางห้องอัดที่ห้อง Grand's Studio เฮ้ยลืมบอกเลยเราอยู่ที่ Grand's Studio นะครับ ซึ่งกีตาร์ทุกตัวเนี่ยใครที่มาใช้บริการนะครับ สามารถใช้ได้เลย อลังการงานสร้างมาก ไม่ใช่แค่กีตาร์นะครับ มีตู้แอมป์แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วย แล้ววันนี้เราขอแนะนำนะครับ เจ้าของนะครับ น้องแกรนคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ แล้วก็ ส่วนทั้งหมดนี่คือเป็นทีมงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
เป็นเหล่าทีมงาน Adventure นะครับ มีใครซ่อนอยู่ข้างหลังนี้ป่ะครับ อ๋อ สวัสดีครับ โอเคครับ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ในห้องที่เรียกว่าเป็นห้องอัด
เป็นห้องอัดแทบจะเป็น live room อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ส่วนใหญ่ผมจะพาทุกคนมาห้องนี้ ที่คราวที่แล้วที่พี่บอลอัดก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นห้อง control
ใช่ครับ
ซึ่งในเวลาอัดเสียงเราจำเป็นจะต้องมีทั้งสองห้อง เพราะอะไรครับแกนครับ
เพราะว่าก็ความง่ายในการทำงานด้วยเวลาอัดกลองนะครับเสียงดังเราจะได้มีห้องแยกเพื่อจะได้ฟังลำโพงจริงๆได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ผมถามก่อนทำไมแกนต้องมีกีตาร์เยอะขนาดนี้แล้วก็หลาย ๆ ห้องอัด ผมก็ไม่เคยเห็นห้องอัดไหนจะมีกีตาร์ เยอะเท่านี้แล้วก็นอกจากจะเยอะแล้วก็เป็นกีตาร์ที่แพงด้วยนะ อันนี้ตีกลมๆเลยนะจากสายตาพี่พี่ตีไปเลยว่าตัวละ100,000 บาท แล้วยังไม่นับตู้แอมนะ เพราะอะไรครับแกนแบบกีตาร์อลังการมาก
อ๋อก็ อย่างไอเดียผมก็คือต้องให้เครดิตกับว่าน่ะน้องชายผมเป็นเขาชอบเล่นกีตาร์อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าคือเราเข้าใจว่าทีลูกค้ามีกีตาร์จำกัดด้วยเขาที่แบบเวลามาอัดเสียงอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องการแบบ สร้าง character ที่แตกต่างมี character ทางเลือกให้ลูกค้าเวลาเลือกแบบให้มันเหมาะกับเพลงของเขาอะไรเงี้ยครับพี่จักร
อืม
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือใช้ได้เลยทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช้ได้เลยครับทุกอย่างเลยเอฟเฟกต์อะไรหรือว่าบางตัวที่มันมีพิเศษก็สามารถ request มาได้บางทีเราก็สามารถแบบเอาของทีมงานน้องๆมาหยิบยืมเพิ่มเติมได้อะไรเงี้ยครับ
อืม เช่าของพี่บ้างก็ได้นะครับ
ได้ครับ
พี่ช่วงนี้พี่แบบหาตังค์ทำบ้านครับ
<laughs> เดี๋ยวให้พี่จักรตั้งบูธเช่าตรงนี้
โอเคมาเปิดกรุกันขอ ดูตัวแรกหน่อยครับแกนหยิบขึ้นมาให้ยนโฉมหน่อยครับ
ได้ครับ ตัวนี้
ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้ก็คือFender Custom Shop Limited NAMM 2018 ครับ
ครับ
ใช่ครับอันนี้
ก็ตัวนี้ผมเดานะน่าจะมีแบบ140,000 150,000 โดยประมาณนะครับ
โดยประมาณครับโดยประมาณ
โอเคอ่ะต่อไปครับขอดูตัวที่2หน่อยครับ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เรียกว่า Les Paul ตัวแรกในชีวิตแล้วกันครับ <laughs> ใช่เป็น
Les Paul ตัวแรกในชีวิต
original standard 94 ครับ 1994
คำว่า original ก็คือเป็นปี original ของมันไม่ใช่ชื่อรุ่นนะใน
ใช่ ครับ ไม่ใช่ชื่อรุ่นนะ
original คือปี
อ่าใช่ครับปีนั้นจริงๆไม่ใช่
99 ปี 1994เลย
reissue อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับอ่ะตัวต่อไปครับ
ไอ้ตัวนี้ผมรู้แต่ว่าน้องชายผมเขาบอกว่า R9
R9 โอ้โห
<laughs> ใช่ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าประวัติจริงๆมันคืออะไรเขาก็น่าจะเม้มราคาไม่ยอมบอกผมเหมือนกันว่าแอบไปซื้อมาเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะมี 250,000ครับเป็นอย่างต่ำนะ
โอ้ <laughs> อันนี้
ไหนขอดูข้างหลังหน่อยครับ
ข้างหลังเออ
อ่ะตัวนี้คราวที่แล้วเลยที่พี่บอล
ใช่ครับตอนนี้ถูกปลดสายอยู่
ใช้อัด ถูกปลดสายย้อยแกนหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยก็ได้ครับอันนี้บอกเลยผมรู้เลยเพราะว่าเป็นของเพื่อนผม
<laughs> ได้เลยครับ อ๋อใช่ครับ
ก็คือเป็น original ปี
น่าจะ1959เอ้ย 1969อะไรอย่างเงี้ยครับ
หนึ่ง โห ตัวนี้หลายตังค์ผมว่าก็น่าจะมีหลักแบบถ้าตอนนี้ปล่อยสำหรับแบบคนสะสมน่าจะมีแบบ200,000ขึ้นไปนะครับ
โอ้แบบดีพี่เขาปล่อยให้ด้วยราคาเมตตา <laughs> ของพี่กันรัดดาแลน Studio ต้องให้เครดิตเขาหน่อย
โอเคครับต่อไปครับขอดูตัวต่อไปหน่อยเดี๋ยวจะลองเสียงนะทุกคนใจอดใจรอกันสักครู่นะครับเรา
อันนี้มันคืออะไรครับคือ Firebird ใช่ไหมครับ
ขอให้ทุกคนยนโฉมก่อน
Gibson Firebird
อันนี้ถ้าตรงไหนเราตกหล่นชื่อรุ่นช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะครับอันนี้คือ Gibson
ได้เลยครับผมว่า ใช่ต้องออกตัวว่าตอนผมเรียนเนี่ยผมเอกกลองชุด <laughs> ไม่ได้เอกกีตาร์ใช่ครับ
อ๋อแกนเป็นเอกพลเอกกองชุด อ่ะมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับถ้าเดี๋ยวสังเกตนะฝั่งนี้น่าจะเป็นกีตาร์ที่แบบ
โอเค
standard หน่อยคือ Strat แล้วก็
standard หน่อยนะ
Les Paul แล้วก็335
ครับทรงยอดฮิต
ส่วนนี้น่าจะเป็นแบบฝั่งกีตาร์เด็กแนวหน่อยละ
คนไทยหัวใจออฟเซ็ตนะฝั่งนี้
ครับลองดูตัวแรกหน่อยครับ
<laughs> อันนี้เป็น Suhr Classic T Antique ใช่ไหมครับ Tele ใช่ไหมครับ
งดงามจริงครับ
ใช่คอมันเป็นอะไร roasted อะไรทุกอย่างเนี่ย
โอเคครับมาครับตัวต่อไปครับตัวนี้พี่เดาได้เลยพี่เคยมีแล้วก็พี่ sell it ไปแล้วครับ
อ๋อ
เขาเรียกน่าจะเป็น Nocaster ใช่ไหม
อ๋ออันนี้จะเป็น Tele ครับเป็น
อ๋อโอเคโอเค
1952
อ๋อ
รี custom shop ครับ
เนี่ยขอดูหน่อยเข้าใจแล้วครับคือถ้าเป็น Nocaster มันจะไม่เขียน Tele เลย
อ่า
Nocaster มันจะเป็น1951อันนี้มันรี
รี52
52
ใช่ครับเป็น custom shop
ไหนขอดูด้านหลังนะครับนี่ครับอันนี้น่าจะเป็นสไตล์แบบ
ได้ครับ
Heavy Relic นะครับ
ใช่เป็น heavy relic ครับ
ลายโหดมากโหดมากๆโอเคครับมาตัวต่อไปเลย
ครับผม อันนี้ก็อันนี้ไม่รู้ประวัติเลยมาแบบไม่มีใบไม่มีอะไรมาเลยเป็น custom shop Jazzmaster ครับ
นี่แกนมีกีตาร์ธรรมดาบ้างไหมครับ
ไม่ <laughs> มีครับมีครับมีครับตอนต่อไปก็ธรรมดาครับพี่
อะไรขอดูหน่อยครับ
เออ
อ๋อ สวยสวยสวยพี่เคยอยากได้นะ
อืมอันนี้มันเหมือนเขาแบบไม่มีกล่องไม่มีใบเขาเลยขายราคาถูกก็เลย แต่ผมว่าเป็นคนชอบ Jazzmaster อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เพราะเวลาอัดเพลงพี่ว่าไอ้ Jazzmaster เนี่ยแหละมันมาแบบ ช่วยได้เวลาที่เราเบื่อเพราะทุกวันนี้พี่ยังเบื่อเลยแบบสตง
อ๋อ ส่ง
Strat ทรง Tele อ่ะครับต่อไปนะครับ
ใช่ก็ตี อันนี้ก็อันนี้ American Pro ครับ American Pro รุ่นแรก
ตัวนี้พี่เคยเอาอัดเพลงของอะตอมจำได้แสนสุข
Jazzmaster ใช่
โอเคครับงั้นมาดูฝั่งเบสอ่ะสักนิดสักหน่อยนะครับเบสก็มีนะ
หลาย เบสก็มีแต่มีไม่เยอะมากครับก็จะมีอันนี้ Sandberg แต่รุ่นเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่ารู้แต่ว่ามันเป็น
ครับ
hum กับ single coil อะไรเงี้ยครับปิกอัพ
โอเคครับ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้จะเป็น
ยามาฮ่า
ยามาฮ่าดึกดำบรรพ์มากครับ เดี๋ยวนี้ มันเป็นรุ่นเหมือนกับทำเหมือน Billy Sheehan แต่ว่าเป็นตัวไต้หวันอะไรเงี้ยครับตัวจีนอะไรเงี้ยครับแต่ว่า เออเสียงมันเหมือนกับที่เจ้าของคนเก่าเขาไปโมอะไรมาแล้วมันก็ลงตัวใช้อัดไปหลายงานเหมือนกันครับสายวินเทจวินเทจ
โอเคครับ ฝั่งกีตาร์ก็เท่านี้แหละจริงๆอ่ะผมเชื่อว่ามีอีกนะแต่ว่าแกนอาจจะเอามาแบบเฉพาะตัวเด็ดๆเพราะว่า stand ไม่พอแล้วอ่ะเรามาดูตู้กันนะครับ
ได้เลยครับ
อันดับแรกตู้นี้ก็เป็นหนึ่งในตู้ของตำนาน Fender นะครับเป็น
ครับผม
Super Reverb
ใช่
ซึ่งน่าจะเป็นดอกเป็น4ดอก
ครับ ใช่ครับเป็นสี่ดอกครับ
เป็น10คูณ 4
สิบใช่4 คูณ 4ครับ
โอเคพอต่อไปครับอันนี้
อันนี้ก็จะเป็น 65 amp ใช่ไหมครับรุ่น M High ครับเดี๋ยวนี้
ครับ ก็จะเป็นแอมเป็นเขาเรียกว่าหัว stack ที่เป็นลักษณะแบบต้องใช้
ใช่ครับ
ลำโพงต่างหากซึ่ง cab ก็เนี่ยจะเลือกจริงๆก็เลือกใช้ได้หมดเลยข้างหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับมี
มี Mesa
Mesa มีมอร์แกนแล้วก็มี Friedman อะไร
แล้วก็ โอเคครับอ่ะต่อไป
แล้วก็มี Supro ข้างหน้าอะไรครับ
ซูโปข้างหน้าปุ๊บ
อันนี้น่าจะรุ่นอะไร Black Magic Deluxe อะไรประมาณนี้ครับแถวๆนี้ครับ
แล้วอันนี้ครับตู้เก่งผมใช้บ่อยๆ
ตัวเก่งใช้ไว้ก็ AC 20 Morgan ใช่ไหมครับ
AC ก็คือมันจำลองมาประมาณไม่ได้จำลองเขาเรียกว่าเป็น
พวกตระกูล
based on มาจาก
Vox ใช่ครับ
Vox โอเค อันนี้ก็
แล้วก็อันนี้ Black Cat
Mad Cat อันนี้แบบโห
ใช่
Friedman โคตรโหด
เออ
ตู้นี้คลาสสิกมากผมผูกพันมากครับแกนเพราะว่าสมัยเล่นคอนเสิร์ตแบบแรกๆเลย
จะเจอตลอด
JCM 2000 แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ
เจอตลอด ใช่ครับ
แต่ว่าถือว่าแบบเป็นตำนานเก็บไว้
เก็บไว้ซาวคลาสสิกคลาสสิกก็อันนี้ที่เป็นเทนเนอร์ครับ
ส่วนอันนี้ครับ
ไตแอมมาร์คสอง
โอเคครับทุกคนนี่ก็ทั้งหมดนะแต่จริงๆห้องนู้นยังมีเอฟเฟกต์ก้อนอีกเดี๋ยวผมขอลองเสียงให้ดูอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกันนะครับลองฟังกันดูนะว่าบันทึกเสียงที่นี่เป็นยังไงแล้วก็เราเจาะไมค์แค่อันเดียวนะแบบชิลๆเลย ฟังกันครับ
พี่แจ๊คครับเหมือนหน้าพี่นักร้องจะมาเลยครับผม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมต้องทำงานแล้วครับเดี๋ยววันนี้กับการแบบ เปิดกูก็ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ทดลองเสียงคร่าวๆนะเพราะกีตาร์มันหลายตัวจริงๆเดี๋ยวไปดูการทำงานกันต่อละกันแล้วก็วันนี้ให้ทุกคนมาเห็นเบื้องหลังของการอัดร้องด้วยนะแล้วก็เป็นการอัดร้องแบบจริงจังเลยระดับแบบ master เลยนะครับนี่ครับทุกคนไมค์นะครับต้องบอกว่าไมค์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
400,000 กว่าๆครับผม
อ๋อยี่ห้ออะไรครับ
Telefunken ครับ
Telefunken
เป็นตัว U47
U47 ครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นนะครับเรากำลังจะได้ใช้ไมค์ 400,000 บาทในการอัดร้องนะครับ
ครับ
โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มอัดแล้วนะครับแกนก็จะมาอยู่ใน
โอเค
ห้อง control ห้องนี้นะครับก็คอยเช็ค
หูฟังเป็นไงบ้าง
มันจะได้ไม่ซ้อนกันนะครับ
กับนักร้องนะครับที่อยู่ห้องนู้น เดี๋ยวพาไปดูนักร้องนะครับน้องฟุก
ใช่
อยากย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น มันอาจจะดูไม่สดใสแต่ไม่หายไปไหนเธอยังอยู่กับฉัน ครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขลำบากหรือว่าทุกข์เรายังคงมีกันฉันจะพัน
และมันยังฝังอยู่ในใจตลอดกาลในความทรงจำ
เป็นไงบ้างครับสนุกไหมวันนี้
สนุกดีครับเป็นอีกหนึ่งแนวเพลงที่ ไม่เคยร้องแนวนี้มาก่อนแล้วก็เขาเรียกว่าได้มาเปิดประสบการณ์ก็โอเคครับอันนี้ก็สนุกสนานดีครับ
อืม ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยทุกคนยังไม่ได้ฟังแบบเต็มๆหรอกอาจจะแบบให้ได้ยินกันนิดๆหน่อยๆแต่บอกว่าเซอร์ไพรส์เลย
ครับ
แล้วก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง
ทีสิทธิ์ด้วยครับผมก็
ครับก็ น้องฟุกก็แสดงด้วย
ใช่ครับแล้วก็มาร้องเองด้วย
มาร้องเองด้วย
ครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นออกัสมาร้องต่อ
ครับ ออกัสมาต่อครับ
โอเคครับขอบคุณน้องฟุกด้วยครับครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มาถึงเพลงที่2แล้วนะครับ เพลงนี้ก็จะเป็นน้องออกัสมาร้องนะครับ ซึ่งจะเป็นเพลงที่แตกต่างจากเมื่อกี้มากเลย อันนี้ก็จะเป็นเพลงแบบแนวร็อกเลยนะครับ ก็นี่ครับน้องแกนเป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
โอ้ยสบายครับ
รู้สึกอุ่นใจเลยนะครับ มีแกนมาคอยดู แล้วซึ่งเวลาเราอัดเนี่ยแกนก็จะคอยแบบช่วยเช็คทุกอย่าง เช็คเสียง เช็คอะไร ทีนี้เวลาอัดมันต้องอัดแบบเผื่อไปกี่รอบอะครับ เวลาเราอัดแบบเป็นเพลง master อย่างเงี้ยครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะพยายามไม่เผื่อเยอะครับหมายถึงว่า แต่ว่าบางทีมันคำนี้มันยังไม่ค่อยชัดเราก็จะสำรองไว้เฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดได้แล้วเราก็จะเลือกไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อันนี้
จะไม่ให้ร้องหลาย take เกินอะไรเงี้ย
เพื่อนนักร้องก็จะไม่เหนื่อยเกินไป
ใช่ไม่ช้ำเกินอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็คนเอาไป mix ก็จะได้แบบไม่
ตัวเลือกไม่เยอะด้วยไม่วุ่นวาย
ตัวเลือกไม่เยอะ
มีแค่เราเคียงข้างกัน จะไม่จากไปไหนอย่าปล่อยมือฉัน
สนุกครับ ก็ไม่เคยร้องแบบแนวร็อกมาก่อน คือใช้พลังเสียงมาก ต้องใช้เสียงสูงอะไรเงี้ย ซึ่งแบบว่า เราไม่เคยต้องใช้เสียงสูงเยอะขนาดนี้มาก่อน ก็เจ็บคอนิดหน่อยครับ แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
ครับ แล้วก็ฝากหนังนะครับ
ครับ ก็อยากจะฝากนะครับ เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงประกอบของภาพยนตร์เรื่องทีสิทธ์นะครับ ก็อยากจะฝาก ภาพยนตร์พล็อตเรื่องแนวใหม่ๆนะครับ เป็นการแบบ survival เอาตัวรอดหนีจระเข้อะไรเงี้ย ซึ่งไม่ค่อยมีแบบพล็อตเรื่องแบบเนี้ยในไทยเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ ไปรอลุ้นกันในโรงหนังครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณกันด้วยครับว่าที่วันนี้มาร่วมงานด้วยกัน
ขอบคุณครับ
เจอกันครับ โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับกับการพามาเปิดกรุแล้วก็มาดูเบื้องหลังการทำงานของผมก็เท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องแกรนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่จักรมากๆนะครับ
ได้ครับ แล้วก็ฝาก Grand's Studio ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่านะยุคนี้นะครับ เรื่องห้องอัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะครับ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับราคาเนี่ยของการแบบ ใช้บริการเนี่ยแล้วเราลองดูกับอุปกรณ์ทุกอย่าง ต้องบอกนะอันนี้ผมแบบพูดเองเลยคือ ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบห้องที่ผมบอกไปแล้วนะ กว่าเขาจะสร้างเพื่อบันทึกเสียงได้ขนาดนี้ อุปกรณ์ <laughs> กำแพงกระจก ยังไม่รวมถึง mix อะไรอีกอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากสร้างเพลงหรือว่าอยากแบบลองมีประสบการณ์สัมผัสเกี่ยวกับอุปกรณ์จริง ๆ ดูเนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าลองมาใช้บริการดูนะครับ จริงอยู่นะ ทุกวันนี้เรามี multi effect จำลองนู่นจำลองนี่เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่อย่างตัวผมอะผมเปรียบเทียบกับพี่อะกว่าพี่จะทำได้ขนาดนี้เพราะพี่รู้จากของจริงมาก่อน พี่เคยเล่น amp Marshall พอเรารู้ของจริงใช่ไหมครับ เราก็จะมาแบบ apply ได้เวลาที่เราไปเจอ multi นะครับถือว่าได้มาเก็บประสบการณ์ต่างๆ
อืม
นะในการทำงานนะ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วครบ 50,000 Subscribe นะ ผมจะแจกกีตาร์ซึ่งแกนจะเป็นสปอนเซอร์ให้ก็คือเป็น Fender Custom Shop ล้อเล่นครับ อันนี้ใส่ว่าเราจะแจกโตไกลครับ
อ๋อ
แล้วก็ยังไง
อ๋อ
อย่าลืมครับ ฝาก Grand's Studio ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณน้องๆทีมงานทุกคนด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอบคุณนะครับพี่จักรครับ